เห็นบ่พี่น้องเฮายั่วมะเขือเทศยั่วทุกอย่างเข้ากันดีเฮาก็ใส่เส้นมะกอลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ใส่เส้นมะกอลงไปเห็นบ่ค่ะอืมแล้วก็ยั่ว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 เลยเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องหอมหอมมึงเอาโอ้ยหอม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 นี่เป็นจังไดค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะหน้าตาน่าทานเลยทีเดียวแม่นบ่ค่ะพี่น้องอืมแม่บ้านนี่ตำส้มตำก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องมามาไปตั้งกินนั่งกินนำกันค่ะพี่น้องค่ะนั่งกินนำกันเนาะค่ะเนาะมาค่ะมามาหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะมามาเผ็ดขนาดค่ะพี่น้องค่ะพริกสองหน่วยแต่ว่าเผ็ดขนาดโอ้ยเสียดายมันเผ็ดอืม thank you
We eat one of these. Why does it sound so loud?
อือ ฮึ บ่มีผักค่ะพี่น้องค่ะ ปังบ่ได้ไป Stop and Shop เลยบ่ได้มีผักอืมเส้นขนมจีนเหนียวเหนียวค่ะพี่น้องอืมเส้นขนมจีนเหนียวมากเลยโอ้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องแซ่บบ่นี่แซ่บบ่เดี๋ยวบ่อืมเสียทีมันเผ็ดไปหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านมักผมมักผมน้องนารินกินส้มขนมจีน กินขนมจีนกับน้ำปลาร้า อืมแซ่บคักพี่น้อง กินแบบบ่หายใจ ขอกินมือเด้อพี่น้องค่ะ ถ้าบ่กินมือมันบ่แซ่บ น้องณลินก็มักคักได้ขนมจีน Yummy, honey? Yummy?
Yeah.
โอ้ยเผ็ด <laughs> สองเม็ดกับเผ็ดคักเผ็ดแน่ค่ะพี่น้อง แม่บ้านขอโตไปกันเด้อพี่น้องพี่น้อง มันเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มันเผ็ดแฮงเทื่อหนาใส่เม็ดเดียว อยากกินส้มตำกุ้งสด ส้มตำปลาแซลมอน แต่ว่าบ่กล้ากินค่ะพี่น้องค่ะ ต้องกินกุ้งแบบแล่นผ่านน้ำร้อนจังซี้ กินได้แต่กินดิบบ่ได้ ลำไส้แม่บ้านมันบ่รับค่ะพี่น้องค่ะ ท้องบ่รับ โอ้ยว่าจะไปไปบ่ได้แซ่บ แต่ว่าแซ่บ ขอกินต่อกันแล้วกัน อยากให้เพื่อนๆได้กินขนมจีนนี่เนาะเพิ่นเนาะ เส้นขนมจีนนี่มันแซ่บ มันเหนียวดีค่ะพี่น้อง ข่อยเผ็ดแต่แซ่บ ข่อยเผ็ดแต่ว่าข่อยแซ่บพี่น้อง เสียดายบ่มีผักเนาะพี่น้อง เสียดายบ่มีผักเอามาม่วนๆกับเส้นขนมจีนนี่ไหม มือยุบกินแบบนี้มันจังแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เอามือยุบมันบ่แซ่บแล้วกินส้มตำต้องเอามือยุบค่ะพี่น้อง ตอนมักพริก มะละกอกรอบกรอบ โอ้ย เผ็ดครับ ขอบคุณหลายๆค่ะที่แวะมาเบิ่งแม่บ้านกินส้มตำแบบบ่มีผักค่ะพี่น้องค่ะณลินบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
Bye.
คลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ